สวัสดีค่ะ สาวอุบลคนตระการรายงานโตกับพี่กับน้องคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมมื้อนี้เอาลูกควายมาฝากจ้าชุดนี้ทั้งหมดห้าโตเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้ทั้งหมดห้าโตจ้าพี่น้องจ้านะเป็นลูกควายสายพันธุ์บ้านๆสายพันธุ์ธรรมดาค่ะพี่น้องสวยๆตัวแม่สี่โตได้อค่ะพี่น้องชุดนี้นะคะตัวแม่สี่โตตัวผู้หนึ่งโตเท่านั้นนะคะตัวผู้หนึ่งโตเท่านั้นชุดนี้สาวอุบลขออนุญาตขายยกเลยค่ะนี่ตัวผู้นี่ตาฮักตาฮักพี่น้องจ้าซื้อว่าน้องกระต่ายทองเด้อค่ะตัวผู้นี่ตาฮักตาฮักตะปอตะแปะนะคะ ซื้อว่าน้องกระต่ายทองนะคะเบิร์ดนี่นะมีซื้ออยู่ตัวเดียวค่ะพี่น้องจ๋าตาหักแห้งนะคะตาหักคือสาวอุบลนี่ล่ะจ้าเบิ้งหนาเพิ่นเน่ตาหักตะกอกตะแกกอยู่ค่ะเนาะ อันขันเสียวเป็นสีนวลๆเนี่ยกับบ่แปลกเด้อค่ะสาวอุบลไม่ได้อาบน้ำให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวสิอาบน้ำให้อัดคลิปใหม่สิเพิ่มราคาขึ้นอีกเด้อค่ะก็สิขายตามสภาพแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าคันผู้ใดสนอกสนใจเด้อก็อย่าลืมเด้อค่ะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าจ้าสาวอุบลคนตระการขายจริงส่งจริงเก็บเงินปลายทางเด้อแม่เด้อ ชุดนี้นะคะก็สิมีตัวน้อยตัวใหญ่ค่ากันนะคะตัวน้อยตัวใหญ่ค่ากันหรือว่าอยากได้แค่สี่โตอยากได้แค่ตัวเมียสี่โตนะคะราคาก็จะอยู่เฉลี่ยแล้วตกตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อคันอยากได้แต่ตัวเมียนะคะคันอยากได้แต่ตัวเมียสี่ตัวนี้ราคาที่เฉลี่ยอยู่ ตกตัวละหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยจ้าอีพ่ออีแม่จ้าคันแต่ว่า เอาแต่ตัวเมียก็ได้ค่ะหรือว่าสิเอายกชุดจังเสียคันเอายกชุดก็สิได้ถือลงมาอีกเด้อค่ะเพราะว่าเอาตัวน้อยใส่เนาะเอาตัวน้อยใส่ราคาก็ย่อมเยาลงลงมาอีกจังซี่แม่จ้ะ เอาตัวน้อยใส่กันราคาย่อมเยาลงมาอีกแต่ว่าก็ลองคูณเบิงลองหารเบิงว่าคุ้มบ่หรือว่าบ่คุ้มหรือว่ามักบ่หรือว่าบ่มักจังซี่แม่ค่ะเนาะคันแม่น คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณพี่นะคะว่าบ่อยากได้น้องกระต่ายทองไปจังซี่ก็บ่เป็นหยังค่ะสาวอุบลเอาไว้เลี้ยงไว้เป็นแบบ เป็นคำคำคุ้นๆอยู่คอกก็ได้จังซี่นะคะเพิ่นตาฮักตาฮักได้ค่ะกินยาก็เก่งจ้าพี่น้องจ้าอาจสิตัวน้อยเนี่ยนะคะน้องกระต่ายทองนะคะ อันนี้ค่ะเป็นสาวนะคะเป็นควายสาวอายุประมาณ สิบเดือนนะคะเก้าเดือนสิบเดือนประมาณนี้นะคะเก้าเดือนสิบเดือนความสูงก็อยู่ประมาณร้อยสิบร้อยเจ็ดร้อยแปดประมาณนี้ค่ะความสูงกับบ่ได้วัดเด้อขอโทษขออภัยค่ะคาดเดาด้วยสายตาเพราะว่ามันบ่เป็นควายงามบ่ได้ราคาตัวละเป็นแสนแม่อีพ่ออีแม่จ๋าราคาบ่ได้ราคาสูงเนาะก็เลยบ่ได้วัดค่ะ คันรับซีโตโตเมียทั้งซีโตนะคะถ้ารับซีโตนี่ราคาเฉลี่ยตกตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าค่ะน้องๆกระต่ายทองไซนี่ราคาเฉลี่ยแล้วตกตัวละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ชุดนี้หาโตราคาเฉลี่ยต่อโต หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กระต่ายทองก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บ่สาวบอนมาสิว่าเนาะเมียนค่ะกระต่ายทองเฉลี่ยใส่กันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าหรือว่าอยากได้แต่น้องกระต่ายทองจากบาทสาวบนผันสิว่าเนาะ อันน้องกระต่ายท้องอย่างเดียวนะคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทน้องกระต่ายท้องบ่รวมค่าขนส่งเด้อจ้าให้ราคานี่ไปเลยจ้าอีพ่อจ้าอีแม่จ้านะคะหรือว่าพี่ๆอยากเอาไปเลี้ยงเลนเนาะเอาไปฝากลูกไปฝากหลานเอาไปเลี้ยงเลนซื่อๆบ่ได้แบบว่าบ่ได้หวังว่าสิค่ากำไรหยังสินะคะน้องกระต่ายท้องก็ตาหักดีเด้ตะก๊อกอยู่ค่ะพี่น้องจ้า นี่นะคะพี่น้องเพิ่นก็ ถ่ายงามท้องอ่างใหญ่อ่างดีอยู่ค่ะอายุประมาณ เก้าเดือนสิบเดือนจ้าพี่น้องจ้าตัวนี้เด้อเด็ดแห้งค่ะพี่น้องตัวนี้เด็ดแห้งค่ะสวยเลยค่ะตาเต็มแก้มจำหนาใหญ่นะคะแข้งขาใหญ่กำไรคอขามีครบ คอเอ่อ ตาเต็มแก้มจำนะคะกำไรคอขาใส่ถุงเท้าพร้อมจ้าพี่น้องจ้าตัวนี้นะคะกราคาเฉลี่ยใส่กันเด้อตัวละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทตัวละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทชุดนี้มีทั้งหมดห้าตัวตัวผู้อยู่ตัวเดียวค่ะตัวผู้น้องกระต่ายท้องนี่ล่ะ อันใดคุ้มมักแบบใดกะลองคำนวณเบิงใส่เครื่องคิดเลขมากดเบิงว่าอันใดมันคุ้มมันถูกกว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย่างออกมาฟังนี่นะค่ะนี่สวยได้ตัวนี้นี่ถ่ายดีดีค่ะพี่น้องจ้า ถ่ายดีดีนะคะ หางงามหางเป็นพัวค่ะพี่น้องจ้าหางงามหางเป็นพัวอันสีจังสีนี่คือขี้ตมเด้อค่ะบ่ได้อาบน้ำให้ทันเดี๋ยวเสาบนสิอาบน้ำแล้วสิอาบที่มาอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวสิขายแพงขึ้นมาอีกค่าน้ำเนาะค่ะพี่น้องค่าน้ำค่าไฟพูดแล้วค่ะได้เว้าค่ะนะ แต่ว่าค่ะเอาไปส่งเดี๋ยวสิอาบน้ำให้ค่ะ งามแห้งเด้อค่ะพี่น้องจ้าตัวนี้ความสูงอยู่ประมาณร้อยเจ็ดร้อยแปดเซนค่ะร้อยเจ็ดร้อยแปดอายุอยู่ประมาณแปดเก้าเดือนค่ะอายุอยู่ประมาณแปดเก้าเดือนตัวนี้งามกว่าหมู่ค่ะแม่ซื้อแยกกับสองหมื่นกว่าเด้อค่ะ ตัวนี้ค่ะแม่ซื้อแยกกับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทจ้า นี่น้องกระต่ายท้องกินหญ้าเป็นแล้วได้อค่ะออกนมเรียบร้อยนะคะเล็มหญ้าเก่งเก่งค่ะพี่น้องจ้าค่ะในเบิ้งคลิปเมื่อวานนี่นะคะน้องน้องกินหญ้าเก่งแห้งเล็มหญ้าเก่งแห้งนะคะ เป็นหยังคือผูกเสือกอยู่ตัวเดียวตัวนี้ขันอัดคลิปแล้วเสียเอาเพิ่นไปกินหญ้าไหมค่ะเพิ่นกินหญ้าเก่งแห้งเนี่ยค่ะ ตาหักกับตาหักเด้เหรียญได้ เมื่อวานนี้ เอฟ ซี มาหาเพิ่นเพิ่นก็พากันมาเล่นนี่แหละค่ะน้องกระต่ายท้องนี่ล่ะนะแล้วลูกมาค้ำอยู่เพิ่นไปอ่อนจังซี่แหมค่ะตาฮักตาฮัก ผัดสิว่าสาวอุบล อันมีแต่ขายเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้คืออยู่ไกลแท้ผัดสิว่าสาวอุบลส่งอยู่เด้ออีแม่จ๋าอีพ่อจ๋าสาวอุบลส่งฮอดหม้องฮอดบ่อนจ้ามีรถขนส่งทั่วเขตภาคอีสานค่ะภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกก็มีรถขนส่งจ้าแต่ว่าคันภาคเขตภาคอีสานนี่ค่าขนส่งกิโลละแปดบาทค่ะวัดจากหน้าบ้านสาวอุบลไปฮอดหน้าบ้านอีพ่ออีแม่พุ่นละเนาะเขตภาคอีสานกิโลละแปดบาทเอางัวเอาควายไปชั่งน้ำหนักบ่บ่มีเงินจ้าวัดระยะทางค่ะคุมอ่าคุมื้อนี้เขาวัดทาง จี พี เอส เด้อวัดทาง location จ้ะง่ายนิดเดียวค่ะใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะสองร้อยกิโลสามร้อยกิโลก็บ่กี่บาทนะคะสามร้อยกิโลก็สองพันสี่ร้อยเด้อค่ะค่าขนส่งบ่ได้แพงอย่างที่คิดจ้า ราคาถูกถูกกว่าอีพ่ออีแม่เหมารถมาเอาเองพุ่นเด้จ้าเนาะคันสนอกสนใจค่ะ ศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า ศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า จ้า ถ้าเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะค่าขนส่งสิคิดเป็นเที่ยวค่ะไกลๆขึ้นอยู่กับระยะทางเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเขตภาคอีสานสาวอุบลไปส่งเองค่าขนส่งกิโลละแปดบาทจ้าพี่น้องจ้ารับประกันในการขนส่งนะคะการเคลื่อนย้ายบ่ว่าสิเป็นหางขาดหูขาดขาหักนะคะก็คือให้ฟรีไปเลยจ้าค่ะแต่ว่าคันเอาลงรถแล้วแล่นได้กินหญ้าเก่งอันนี้เบิดการรับประกันเด้อค่ะจ่ายเงินตามปกติจ้ามื้อนี้สาวอุบลขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีจ้า